สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็ได้ซื้อของออนไลน์นะคะ เป็นถุงห่อลูกฟิกค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตอนนี้ลูกฟิกของพี่อ้อเนี่ยก็เพิ่งออกลูกครั้งแรกนะคะ เพิ่งติดลูกครั้งแรกหลังจากที่ปลูกมาเกือบปีนะ แล้วก็ติดลูกแค่4ลูกนะคะ พี่อ้อซื้อถุงอันนี้มาก็ ราคาไม่แพงค่ะท่านผู้ชม ใบละ2บาทเองนะคะ ซื้อจากออนไลน์นะ คือเขาใช้ง่ายอ่ะนะ สามารถที่จะรูดปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นถุงที่ใช้ซ้ำได้ แต่ถ้าใครไม่มีแบบนี้แล้วก็ไม่อยากจะซื้อให้สิ้นเปลืองนะคะ ก็ใช้เป็นถุงพลาสติกแล้วก็เอาหนังยางสติ๊กรัดเอาก็ได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อแบบนี้นะ แต่พี่อ้อก็คิดว่ามันราคาไม่แพงไง ตกใบละแค่2บาทเองอะ่ะ พี่อ้อก็เลยซื้อมาไว้ห่อลูกฟิกนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปห่อลูกฟิกกันค่ะ
มาชมสวนน้อยๆกันนะคะ พี่อ้อจะให้ทุกคนดู ต้นฟิก พี่อ้อก็มีอยู่แค่ต้นเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นการติดผลครั้งแรก ปลูกมาได้เกือบปีละ ก็จะมีอยู่แค่4ผลเองนะ แต่ว่าดูสิคะ ลูกเขาแบบสมบูรณ์มาก ลูกใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาห่อลูกฟิกกันนะคะ เราก็ห่อง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สวมเข้าไปนะ แล้วก็ดึงที่ปากถุงนะคะ เขาก็จะมีเชือกให้เราดึงแบบนี้เลย ง่ายมากเลยค่ะ ความจริงถุงก็จะมีหลายขนาดนะคะ ก็อยู่ที่เราเลือกนะ ขนาดที่พี่อ้อใช้เนี่ยก็จะเป็นขนาด3x 2 นิ้วค่ะ เพราะว่าลูกฟิกของเราก็ เป็นพันธุ์ที่ ผลเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ พี่อ้อปลูกพันธุ์บราวน์ตุรกีนะคะ เนี่ย ห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นถุงที่ราคาไม่แพงนะ ซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะ ที่พี่อ้อซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งก็มี50ถุงนะ ราคา100บาทนะคะ รวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ก็ตกถุงละ2บาทแค่นั้นเองอะ่ะ ใช้ซ้ำได้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมเราจะต้องห่อลูกฟิกด้วย คือการห่อลูกฟิกเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ นอกจากจะช่วย กันพวกกระรอกหรือว่านกต่างๆที่จะมาจิกกินนะคะ ก็ยังช่วยกันพวกมดพวกแมลง โดยเฉพาะแมลงวันทองนะคะ ถ้าเผื่อลูกเขาโตแล้วก็เริ่มที่จะสุกเนี่ย แมลงวันทองก็จะมาตอม แล้วก็บางทีเขาก็จะไชเข้าไปในผลของลูกฟิกนะคะ ก็จะทำให้ลูกฟิกของเราเป็นหนอนได้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีป้องกันโดยการห่อนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีถุงแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เป็นถุงแกงก็ได้นะคะ ถุงแกง แล้วก็ตัด ก้นถุงนิดนึงเพื่อที่จะให้อากาศมันระบายออกนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ตัดเนี่ย มันก็จะทำให้มันอบแล้วก็เป็นไออยู่ข้างในนะคะ ก็อาจจะทำให้ลูกฟิกเน่าได้นะ ก็ต้องตัดก้นถุงด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้หนังยางสติ๊กนี่แหละ รัดตรงปากถุงนะคะ แต่วิธีนั้นก็อาจจะทำยากกว่า การใช้ถุงแบบนี้นิดนึงนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าใครไม่อยากซื้อถุงแบบนี้ก็ใช้เป็นถุงแบบใส่แกงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือเป็นถุงก๊อบแก๊บก็ได้นะ แล้วเราก็ผูกปลายนะคะ ต้นฟิกของพี่อ้อเนี่ยก็เอามาปลูกได้เกือบปีแล้วนะคะ เขาก็ เพิ่งติดผลเป็นครั้งแรกนะคะ ท่านผู้ชมดูสิคะ แถวบ้านพี่อ้อเนี่ยจะมีต้นไม้เยอะนะ ข้างบ้านนี้ก็เป็นบ้านของญาตินะคะ เขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้เยอะเลย ส่วนมากก็จะเป็นไม้กินผลนะคะ ก็จะมีน้องกระรอก มีนก มีอะไรต่างๆนานามาแอบเจาะแอบกินผลไม้ ถ้าเผื่อเราไม่ห่อไว้นี่ คงไม่ทันได้กินนะคะ <laughs> น้องก็เอาไปกินหมดนะคะ เนี่ยเราต้องห่อไว้ก่อนนะ คือถุงเนี่ยที่พี่อ้อซื้อมาเนี่ยมันก็ดีอย่างนะ เพราะว่าเขาจะมีสีเขียวๆใช่ไหมคะ ถุงก็จะคล้ายๆกับใบไม้เนาะ ก็เป็นการอำพรางสายตา <laughs> หวังว่าน้องคงจะมองไม่เห็นนะคะ ต้นฟิกเนี่ยก็ปลูกไว้แค่ต้นเดียวนะคะ ตอนนี้พี่อ้อก็สั่งเพิ่มมาอีกต้นหนึ่ง เป็นพันธุ์อิรักกี้ค่ะ ก็เห็นเขาว่าเป็นพันธุ์ที่ อึดทนมากนะคะ แล้วก็ปลูกง่าย ตายยากนะคะ พี่อ้อก็เลย ซื้อมาอีกสักต้นหนึ่งละกัน ต้นเดียวนี่ก็คงไม่น่าจะพอนะคะ พอเราปลูกแล้วเราเห็นผลไง พอเขาแบบ ติดผลให้เราอย่างเงี้ย เราก็มีความชื่นใจนะคะ ก็เลยอยากจะปลูกอีกต้นหนึ่ง <laughs> เป็นความย่ามใจนะคะ คนรักต้นไม้ก็แบบนี้แหละ พอเห็นต้นไม้เรา ออกดอกออกผลแล้วก็ชื่นใจเนาะ มีความสุขค่ะ